สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะคะสำหรับการเรียนรู้ในหน่วยอะไรคะอ่าในหน่วยฤดูฝนนั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะคุณครูจะมาพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเมื่อฝนตกกันเลยค่ะ แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมว่าการปฏิบัติตนเมื่อฝนตกอ่าเด็กๆจะทำยังไงบ้างคะ เราต้องปฏิบัติยังไงคะ เด็กๆลองบอกคนที่อยู่ข้างๆหรือผู้ปกครองก็ได้นะคะว่าเวลาฝนตกเด็กๆควรปฏิบัติตนอย่างไรคะอ่าเราควรป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นไงคะไม่ให้เปียกฝนใช่ไหมคะคุณครูอยากรู้ว่าเด็กๆมีวิธีป้องกันตัวเองไม่ให้เปียกฝนยังไงคะเด็กๆลองตอบคุณครูสิคะอ่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเวลาฝนตกกันเลยค่ะการปฏิบัติตนเมื่อฝนตกอ่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าภาพนี้เป็นยังไงคะอ่าภาพนี้เด็กผู้ชายเข้าไปหลบฝนในบ้านใช่ไหมคะเด็กๆคิดว่าภาพนี้ควรปฏิบัติไหมคะอ่าเราควรปฏิบัตินะคะเพราะว่าเวลาหลบฝนอยู่ในบ้านเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยมากที่สุดเลยค่ะแล้วภาพนี้ล่ะคะภาพนี้เป็นภาพที่ไม่ควรนะคะ เรานะคะไม่ควรออกมาตากฝนถึงจะมีรองเท้าบูทเสื้อกันฝนหรือร่มนะคะ เราควรเข้าไปหลบฝนอยู่ที่ไหนคะอ่าหลบฝนอยู่ในที่ปลอดภัยก็คือในบ้านนะคะ ไม่ควรออกมาวิ่งเล่น ต่อไปนะคะ เรามารู้จักกับห้าอุปกรณ์กันฝนกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่หนึ่งนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะอ่าอุปกรณ์นี้คืออะไรคะ ร่มใช่ไหมคะอ่าร่มเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้กันฝน กางออกอ่าต่อไปค่ะ อันนี้คืออะไรคะ เสื้อกันฝน เวลาเราใส่เสื้อกันฝนนะคะ เราก็จะเสื้อผ้าเราก็จะไม่เปียกด้วยนะคะ ต่อไปเป็นรองเท้าบูท เอาไว้ใส่เวลาฝนตกน้ำจะได้ไม่เข้านะคะ น้ำจะได้ไม่กัดเท้าอ่า ต่อไปเป็นถุงพลาสติก เด็กๆรู้ไหมว่าถุงพลาสติก กันฝนได้ เด็กๆลองเอาถุงพลาสติกมาแล้วก็ เอาน้ำนะคะ หยดใส่ถุงพลาสติกดูซิว่า สามารถกันน้ำได้จริงๆหรือเปล่า ลองทำดูนะคะ ต่อไปเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ อ่าต่อไปเป็นถุงดำ ถุงดำก็คล้ายๆถุงพลาสติกค่ะ แต่ว่าถุงดำใบใหญ่กว่า เราสามารถคลุมได้ทั้งตัวเลย เด็กๆก็ลองเอาถุงดำเนี่ย ลองหยดน้ำใส่ดูนะคะว่า จะซึมหรือเปล่า ถุงดำเนี่ยจะสามารถกันฝนได้หรือเปล่า โอเคค่ะ ต่อไปคุณครูก็มีแถมอีกอันนึงนะคะ ก็คือหมวกนะคะ หมวกใบนี้ก็สามารถกันฝนได้นะคะ เด็กๆดูสิคะน่ารักไหม อ่า เด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงอุปกรณ์ป้องกันฝนแล้วใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แล้วเด็กๆอย่าลืมนะคะ ลองเอาถุงพลาสติกกับ ถุงดำนะคะ มาทดลองดูว่าสามารถป้องกันฝนได้หรือเปล่านะคะ เด็กๆได้เรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอุปกรณ์ป้องกันฝนของเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับสู่แบบฝึกหัดค่ะเด็กๆ เด็กๆดูนะคะว่า งาน ใบแรก อ่ามีรูปอะไรบ้างคะ เมื่อกี้นี้เราเรียนมาแล้วนะคะ ฟังคำชี้แจงของคุณครูนะคะ คุณครูบอกว่าให้นักเรียนระบายสีอุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันฝนนะคะอ่าเด็กๆดูสิคะว่า รูปแรกนะคะ เด็กๆเห็นเป็นรูปอะไรเอ่ยอ่าร่ม ร่มใช้ป้องกันฝนใช่ไหมคะอ่าเด็กๆก็ระบายสีร่มค่ะ ต่อไปนะคะอ่าเด็กๆเห็นเสื้อไหมคะ เสื้อกันฝนอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค เสื้อกันฝนสามารถป้องกันฝนได้ ก็ระบายสีนะคะ ต่อไปรองเท้าบูทค่ะ ช่วยป้องกันฝนได้ไหมคะอ่าป้องกันได้เด็กก็ระบายสีรองเท้าบูท ต่อไปค่ะ ผ้าพันคอ ป้องกันฝนได้ไหมคะ อ่าป้องกันฝนไม่ได้ก็ไม่ต้องระบายนะคะ รองเท้าผ้าใบป้องกันฝนได้ไหมคะ ไม่ได้ก็ไม่ต้องระบายนะคะ เสื้อแขนยาวป้องกันฝนได้ไหมคะ อ่าไม่ได้ก็ไม่ต้องระบายนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมีใบงานอะไรไปดูกันเลยค่ะ ใบงานนี้ง่ายๆค่ะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเขียนตามรอยปะนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นรูปอะไรเอ่ย อ่าเด็กๆเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ ภาพนี้ คือร่มนะคะอ่ะคุณครูจะรอดูนะคะว่าร่มใครสวยที่สุดค่ะ คุณครูก็มีใบงานมาให้อีกใบงานหนึ่งนะคะ ฟังคำชี้แจงของคุณครูนะคะ คุณครูบอกว่าให้นักเรียนนะคะวาดภาพอุปกรณ์ป้องกันฝนที่นักเรียนสนใจมาหนึ่งอย่าง พร้อมตกแต่งให้สวยงาม คุณครูจะรอดูนะคะว่า อ่า เด็กๆคนไหนนะคะ สนใจ อุปกรณ์ชิ้นไหนนะคะ อ่า คุณครูจะรอดูนะคะ แล้วคุณครูจะให้คะแนนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย